อ๋อนั่นน่ะ นั่นน่ะเบียร์มัน
ไปลงมาทาง
นี่ว่าอยู่นี่เลย
นั่นลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
นี่ไปดิไปดิ
โอเค เอฟ ซี มาถึงแล้วกำลังสอยปาล์มกันอยู่พอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าเป็นงูอะไร ตามไปดูกันครับ สวัสดี เอฟ ซี บังชานะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ซอยบอนกตำบลอ่าวนางนะครับ อำเภอเมืองกระบี่ ก็มีพี่ๆน้องๆเขาเก็บปาล์มตัดปาล์มอยู่นะครับในสวน แล้วก็เจอ งู เดี๋ยวไปดูกันเป็นงูอะไร
สองตัวแล้วมันลงไปในกองข้างได้ตัวนึงเลย
ไม่ต้องถามนะครับว่าใครลายแบบนี้ นะ เอฟ ซี ก็ รับแจ้งว่าไล่งูทางมะพร้าวอยู่ไล่กินงูทางมะพร้าวนะ ก็ไม่ต้องสืบว่าเป็นงูอะไรนะครับ งูที่กินงูด้วยกันก็คงน่าจะเป็นจงอางนะฮะนะ ก็พื้นที่บริเวณแถบนี้ก็เป็นสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านนะฮะก็มีน้องๆอยู่หลายชีวิตนะครับ ที่เดินทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ นะครับ แต่ถ้าเกิด มองไม่เห็นหรือว่าเดินไปเหยียบเข้าไปนี่คือไม่ต้องถามนะครับ เดี๋ยวเรารอรอรอเคียวแป๊บหนึ่งเพื่อจะเคียว ทางที่ มันเกะกะอยู่ตรงนี้ลงมานะ
ไปเกี่ยวบังก็ได้ไปเกี่ยวบังเรื่องหัวดำได้มา เอาตาดิเอาตาดิ
อัลลอฮ์อัลลอฮ์
อ๋อนั่นน่ะห้างมันนี่
อัลลอฮ์
อย่าเอาไม่เอา
นี่ครับพวกมันอยู่นี่แหละพวกมันอยู่นี่
ลบไปเลยลบไปเลย
ได้เลย ก็ไปเลยเลยตาหน่วยกันดิ
เราเข้าใจว่าตัวเต่าฮิตเราจะ
เฮ้ย
เฮ้ยบอกเลยไม่เชื่อ
นั่นนั่นได้ไหม
อ๋อ
เอามานอนตรงนี้เลย
โอ้
งูใต้บ้านอันนี้ก็เรียกงูใต้บ้านอ๋อใต้ใต้บ้านใช่ไหมครับอันนี้งูใต้บ้าน
นอนอยู่
อ๋อมันน่ะมันน่ะเบียร์มัน โอเคโอเคโอเคอย่าไปยีหลอกนั่นน่ะ
รอบเดียวมัน
ลอยเลย เอฟ ซี
เอามาเอามา
เห็นแล้วมาพี่น้อง
เออ เอาหน่อย เวทเอามา
มึงอยากเข้าไปเกย์ได้งั้น
ลงไปตั้งนู่น
เดี๋ยวมันไม่นุ่ง
เออลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลยลงเลย
เด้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 เวียนแล้วมานี่เลย
นี่นี่เปลี่ยนแล้วไปทางนี้เลยครับ
นี่เวียนแล้วมาทางนี้
นี่หัวอยู่นี่เลย
มาลงเลยลงเลยลงเลย
เดี๋ยวไปดิไปดิ
ลงไปเลยลงไปเลย
เอ๊ะไม่เลยใช่
อย่าเข้าไปเกเรอ่ะ
อย่าเข้าไปเกย์เลยอย่าเข้าไปเกย์เลย
ถอยถอยถอย ลายลูกไว้พี่น้องเอ้ยลายลูกไว้
ตัวอื่นน่าจะมาครับ อยู่กับ อยู่กับอันนี้ก็อยากที่มัน
ทีมงานยำนกเอี้ยงครับ
ที่บ้าน
ทีมงาน
ไม่ได้อยู่กับที่บ้าน
ทีมงาน
ไม่ทำนะครับ
กูนี่เบสตามซิงครับ เย้
โอเคครับพี่น้อง
ได้ครับ
จับกันเลยอ่ะ ใครอยากจับอ่ะ
เออได้
โอ้ เหนื่อยเลย ภารกิจสำเร็จนะครับนะ เอฟ ซี บังฉา ก็มีพี่ๆน้องๆเขานะครับ ก็มา ตัดปาล์มหรือว่าแทงปาล์มตามภาษาบ้านเรานะครับ ในพื้นที่ก็เจองูจงอางไล่กวดกับงู ทางมะพร้าวอยู่ ก็ได้แจ้งบังฉาเข้ามาจับ บังฉาปลอดภัยงูก็ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไป เอฟ ซี บังฉา
ยืนด้วยยืนด้วย
ยินด้วยยินด้วย
<laughs>